สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมาที่จุดชมวิวของเขาค้อนะครับ เขาตะเคียนโงะนะครับผม ทำไมผมมาที่นี่ผมมาเที่ยวครับมาเที่ยวแล้วก็มาพักผ่อนด้วยแล้วก็พอดีแวะมาตรงนี้ปั๊บ มาดูจุดชมวิวนะครับมาแวะจุดชมวิวมาดูบรรยากาศสวยๆข้างหลัง แล้วก็อยากจะมีสิ่งดีๆมาบอกกับเพื่อนๆว่าสิ่งนี้มันคืออะไรที่อยู่ในมือผม มันคือผลิตภัณฑ์ดีบูนไม่ได้มารีวิวขายสินค้านะแต่มาบอกว่าสิ่งนี้มันดีกับชีวิตผม มันดีกับผมยังไงนะครับมันเป็นสิ่งดีกับผมยังไงช่วยผมยังไงเพราะผมวิ่ง ฮะเป็นชอบซ้อมวิ่งนะครับวิ่งออกกำลังกายทุกเย็น การวิ่งของผมนะครับมันก็ทำให้ผมปวดหัวเข่า นะครับปวดปวดแล้วมันก็หายนะครับปวดประมาณสักเจ็ดวันแต่การปวดของผมมันก็ทรมานปวดปวดให้หายเงี้ยมันประมาณสักสี่ห้าปีแล้วหาสาเหตุก็ไม่เจอนะครับ การหาสาเหตุไม่เจอมันก็คือใช้ยาพ่นบ้างนะครับใช้ยากินแก้ปวดบ้างนะครับ การกินแก้ปวดก็ยาพ่นบ้างนะครับมันก็ แก้ปัญหาได้สักประมาณสักระยะหนึ่งมันก็กลับมาใหม่นะครับเวลาเป็นทีหนึ่งเนี่ยนะครับ ทรมานครับเดินขึ้นบันไดเนี่ย เรียกว่าปวดแบบปวดมากแล้วเวลานอนเนี่ยถ้าเหยียดขาไปก็จะปวดมากนี่ความทรมานจะเล่าความทรมานของมันความปวดของผมเป็นอย่างเงี้ยมาประมาณ สองสาม ปีแล้วก็หาสาเหตุไม่เจอก็กินยาคลายเส้นมาตลอดแล้วครับยาคลายเส้นยาแก้ปวดนะครับ แต่ก็มีโอกาสนะครับเพื่อนมาแนะนำนะครับเพื่อนมาแนะนำ ว่าให้ลองทานดูนะครับว่าเอ้ยดีบูเนี่ยมันแก้ปวดนะ ผมก็ลองแกะทานดูนะเปิดใจนะครับผมเปิดใจเพราะว่าผมก็อยากหายในในซองในกล่องนี้มันมีอยู่ห้าซอง นะครับวันแรกผมซัดเลยสองซอง ซัดเลยสองซองเทฉีกใส่แก้วน้ำนะครับ คนคนคนเข้าซัดเลยหนึ่งแก้วอ่าตกเย็นซัดอีกหนึ่งซองอยากหายอ่ะมันปวดนะครับ ปรากฏว่าคืนนั้นตื่นมา อาการปวดผมเบาไปประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เช้ามาผมล่อไปอีกหนึ่งซองรสชาติมันจะกินอร่อยนะครับมันจะออกหวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยๆโอเค แล้ว วันรุ่งขึ้นผมกินอีกหนึ่งซองในกล่องมีห้าซองแต่ผมทานแค่สี่ซองเองเชื่อหรือไม่พวกท่าน ว่ามันทำให้ผมหายหายปวดเลยตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ยังไม่ได้ไปกินซ้ำเลยและหนึ่งซองก็ยังเหลืออยู่ที่บ้านอยู่ ผมก็ไม่เคยปวดอีกเลยไม่น่าเชื่อว่าดีบูนทำให้การปวดของผมที่ทรมานมาหลายปีมันหายเหมือนปลิดทิ้งจริงๆ นะครับ มันหายแล้วมันมันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ ที่มีส่วนผสมที่ผมอ่านดูแล้วก็น่าทึ่งเหมือนกันนะครับมีคอลลาเจนบ้างมีแคลเซียมบ้างมีผงกระดูกปลาฉลามผงกระดูกปลาฉลามเนี่ยน่าสนใจมากนะครับ ตัวนี้ที่ผสมอยู่ในดีบูนนะครับสิ่งนี้ผมก็อยากจะมาบอกพวกท่านว่ามันดีจริงๆนะครับไม่ได้มาเมคไม่ได้มาโม้ไม่ได้มาโกหกพวกท่านเลยนะครับมันดีจริงๆแล้วผมก็อยากให้พวกท่านนะครับที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าเหมือนผมนะครับ ให้มีสุขภาพดีเหมือนผมแล้วก็มีชีวิตชีวาที่ดีกับผมโดยที่เปิดโอกาสทานดีบูนนะครับดีบูนแก้ปัญหาเรื่องปวดข้อปวดเข่าได้ดีจริงๆครับ